โอ้โห
สามโลได้
โอ้โหลุงเปียกก็ไม่ขึ้นว่ะ
เอาเอาเอาอะไร
ผมไม่ขึ้นว่ะ ต้องไปเอาลงทางไหนอะ แปดโลนะครับนี่ครับ
ยิงคนละฝั่งสะพาน
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะ
ยังไม่ว่า
โอ้โหไอ้เหี้ยเสียงดังที่หมายเลยรถ อ่าวันนี้เราก็มาดักยิงปลาที่อ่า คลองรังสิตนะครับคลองรังสิตคลองแปดนะวันนี้มากับลุงเปียกนะครับนี่ลุงเปียกนั่งบนสะพานเลยนะเนี่ย <laughs> วันนี้มากับลุงเปียกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดักยิงพวกปลาสวายปลาชะโดนะ ปลานิลก็มีเหมือนกันนะแต่ไม่เยอะ ตรงนี้เคยยิง ชะโดตัวใหญ่ตัวขาด <laughs> อันนั้นก็มากับลุงเปียกเนาะ ยิงชะโดขาดไปนู่นวิ่งไปสะพานไม้นู่นขาด เริ่มเริ่มมีปลาสวายมาขึ้นมั่งนะ เดี๋ยวก็ ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคนที่ไหนที่กดติดตามกันไว้แล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากสำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะ วันนี้จะหมานจะหมานหรือเปล่านะ ลมแรงนะ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ เป็นปลานิลนี่มองไม่เห็นเลยนะถ้าเกิดเป็นพวกสวายหรือพวกปลากายขึ้นเนี่ย พอจะมองเห็นอยู่
ก็
โดนปะ
โดนแล้วออกคนละทาง
เฮ้ยมันมองไม่ค่อยชัด
ก็ใช่เลยมันไปไม่รู้จัก แค่ไหน นี่มองดูที่เขตอะไร เขต มองเข้าไปก็ที่เขา
เฮ้ยเยี่ยงเดียวด้วยลุงเปียกเฮ้ยทำให้หน่อย ถ้าลุงเปียกไม่ทำเดี๋ยวผมใส่จัดการเองก็ได้ลุงเปียกทำได้ไหม เดี๋ยวผมทำเองก็ได้
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ผมเอาปืนผมทำก็ได้
เนี่ยมาเดี๋ยวดึงให้
ลุงลุงเปียกถือไว้ก่อนนะ
ลอยเฉยเลย
ลุงเปียกถือไว้ก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว ลุงเปียกถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน อ่า สายเส้นเดียวด้วยทีเนี่ยโอ้โห ยิงกับสายเส้นเดียวด้วย แต่น่าจะ
แบบนี้ลากขึ้นไปอีกได้
เป็นเอ๊ะ
เดินลากขึ้นไปอีก
อยู่ไหนแล้ววะ
นี่บังไอ้นี่อยู่
ฟังไอ้นี่วะ เดี๋ยวนะ ยางยางก็เส้นเดียวด้วยสิ
เดี๋ยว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 มันจะดำลงใต้น้ำ
เป๊กถือไว้นิ่งๆนะนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
เอ้ามันนิ่งมันวิ่งเอง
เรียบร้อย
โดนกันหรือเปล่า
น่าจะโดนว่ะโดนป่ะไม่รู้ น่าจะโดนน่าจะโดน เอ้าไอ้เหี้ย
โดนโดน
โดนไหม
โดน
โดนโอ้กลางหัว
โดนกลางหัวก็บานเลย
ว่า ไอ้เชือกมันเส้นเดียวไง สาวเดี๋ยวสาวพร้อมกันเนี่ยสองเส้น
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะแกว่ง เดี๋ยวลุงเป๊กถือถือกระบอกไว้นะ โอ้ยเห็นว่าเส้นนี้มันเส้นเล็ก โอ้โห
สามโลได้
โอ้โหลุงเป๊กก็ไม่ขึ้นว่ะ
ต้องเอาเอาอะไร
กูไม่ขึ้นว่ะ ต้องไปเอาลงทางไหนอะ เอาไงลุงเป๊ก มาลากมาแล้ววะ ลุงเปียกสายเกี่ยวสายเกี่ยวลุงเปียกสายเกี่ยว สายมันเกี่ยว
อาการขึ้นตรงนี้ไปเลย
เออลากขึ้นตะลิ่งไว้ก่อน เอาขึ้นได้ไหม ติดอะไรวะ อ๋อติดกรอบปูนเนี่ยเดี๋ยว โอ้ยติดกรอบปูน ยกไหวปะ
ไหว
<laughs>
นี่ไปลงแถบนู้น ลงแถบนู้นเดินมา ลงแถบนู้นแล้วเดินมานี่ได้
จ้ะ
อ่าเตียน
ทางทางฝั่งนู้นนะ
อ่า
แล้วสายนู้นนะ
เดี๋ยวไปหยิบเอง
นี่นะไม่ไหว นี่ โอ้ยเหี้ยลูกไอ้เนี่ย ลูกดอกหายไปดอก เอาลุงเปียกม้วนสายไปเลย นี่นะครับผลงานของเรานะครับเมื่อกี้ลุงเปียกช่วยดึงนะ นี่ครับผมแผลแรกเข้านี่นะ ทะลุนะครับแต่มันเป็นเงี้ยงเดียวไม่ไว้ใจก็เลยซ้ำไปอีกดอกฮะ นี่ครับผม
หายสุดตัวเลย
ยิงเองซ้ำเอง
<laughs> ไม่อยู่ให้มันรู้ไป
นี่เป็นไงล่ะพี่เนี่ยพี่น้อยมาครับนี่เพิ่งกลับไปทำงานพี่
โอเค เอาเช้าทำโมต่อ ถ้าใช้ครั้งอาทิตย์อ่ะ ตอนนี้สิ
มีไหมกระสอบกูยืมของพี่ติไว้แล้วเมื่อกี้มึงมีป่ะล่ะ ถ้ามีกูจะได้คืนกันไป
ใหญ่ไม่ใหญ่
ว้าแต่ไม่จูหรอก
เอาของพี่ตีไป
เออเดี๋ยวกูยืมพี่ติไว้ก่อนแล้วกัน
โคตรทิ้งเลย
นี่เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ปลาเราจะหนักสักกี่โลนะครับอึ๊บ เอ้ย เนี่ย หางมันลากพื้นอยู่นะ เนี่ยนะ หางมันลากพื้นอยู่นะ นี่ครับ แปดโลนะครับนี่ครับ นี่ครับตัวอ้วนตุ๊บนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แกงกะทิปลาสวายกับหน่อไม้ดองนะครับเดี๋ยวเราจะตักมาชิมกันนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวตักมาชิมนะ นี่ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะฮะว่ารสชาติเป็นยังไงนะ แต่ต้องชิมน้ำมันก่อนนะครับชิมน้ำแกงก่อนนะ อืม เปรี้ยวๆหวานๆมันๆนะครับน้ำแกง เราจะลองชิมชิมผักก่อน ชิมหน่อไม้ดองก่อนนะ นี่ครับผม อือหือ อร่อยครับหน่อไม้อ่อนดีนะครับ รสชาติ เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ อืมอร่อยครับผมเดี๋ยวเราจะลองชิมเนื้อมันนะ เราจะลองชิมเนื้อปลาสวายอะ ทั้งชิ้นเลยดีกว่านะ <laughs> เต็มปากทั้งชิ้นเลยนะ นี่ครับผม เนื้อนุ่มมากนะครับอร่อยมันจะ ไม่ค่อยไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันจะมีหน่อไม้ดองมาช่วยนะครับ ทำให้ไม่เลี่ยนนะฮะ อืออร่อยครับอร่อยครับผม นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นปลาสวายทอดนะครับ ปลาสวายทอด โรยด้วยกระเทียมนะ ปลาสวายทอดกระเทียมนะครับ นี่ครับผม ดูสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมกันดูนะฮะ นี่ครับเอาชิ้นที่ติดหนังเลย นี่ครับผม ดูเนื้อนะฮะนี่ โอเค เนื้อนุ่มนะฮะอร่อยครับผม เมนูนี้เหมาะสำหรับเด็กๆนะฮะ เขาบอกว่าปลาสวายนี่มีโอเมก้าสูงนะครับช่วยบำรุงสมองนะฮะ เด็กๆกินดี ผู้ใหญ่ก็กินได้ครับผม <laughs> แก้มเบียร์สุดยอด โอเคยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คนสองเลสวัสดีครับ